ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวันจันทร์ ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของทุเรียนเข่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจาก น้ำท่วม ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีเวลา จะดูแลเขาแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบครับ สภาพต้นยัง เห็นไหมครับน้ำมันท่วมบริเวณนี้ทั้งหมดเลยครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ลงนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉีดเฉพาะ อะบาเมกตินไปนะครับคืนนี้ ฝากสมาชิกนะครับว่า ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ แล้ว ทั้งลายแดงทั้งเพลี้ยนะครับลงเยอะเลยนะครับเยอะมากเยอะมากเลย เหมือนกับจะต้อง3วันฉีดเลยนะครับเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นใบดาบนะครับนี่ก็เพิ่งฉีดไปเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อย่างต้นนี้ก็ถือว่าเดิน ได้ดี ในเรื่องของทุเรียนเข่งนะครับเพราะว่าดินเขามีจำกัดนะครับสารอาหารถ้าใส่ลงไปใส่เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวใบไหม้นะครับก็ใส่นานๆครั้ง ค่อยใส่เพราะว่าตอนนี้ ยอดอ่อนไม่มีถ้ายอดอ่อนมีก็จะใส่นะครับ คือยอดผลิแดงนะครับที่เขาเรียกว่ายอดขอปุ๋ยไม่มีนะครับพอยอดขอปุ๋ยไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ประมาณนั้น นี้อัปเดตใน ของต้น ที่ว่า ให้ใช้ยา “เบ้าแตก”ครับเนี่ยสมาชิกที่ เคยติดตามผมมาประจำนะครับจะรู้นะครับว่าไอ้เบ้าแตกนี่คืออย่างไรนะครับ ก็ หมายถึงว่า เบ้าแตกแล้วก็ผมเอาดินออกทั้งหมดนะครับเพื่อทำการทดลองเอาดินออกทั้งหมดเลยนะครับล้างดินให้เหลือแต่รากนะครับแล้วก็มาปลูกใส่เข่ง อันนี้ก็มีความชื้นมันไม่สูงเท่าไหร่นะครับพอไม่สูงปุ๊บส่งผลต่อใบเหลืองนะครับเห็นไหมครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในเข่งพออยู่ในเข่งมันโฟน้ำได้ดีน้ำไหลออกได้ดีมันก็เลยไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็มีปัญหานิดหน่อยก็คือใบเหลืองเนื่องจากว่ามันมีความชื้นเยอะฝนตกเยอะนะครับประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าเดินได้ดีนะครับยอดก็แตกมาใหม่ใบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนั่นคือ ที่เขียนไว้ไอ้เบ้าแตกวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับมันลบไปแล้วโดนน้ำ อันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับที่เบ้าแตกเอาดินออกทั้งหมด ล้างดินออกทั้งหมดให้เหลือแต่รากนะครับแล้วเอามาปลูก นะครับบางคนบอกว่า เพื่อนสมาชิกบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะไม่น่าจะรอดว่างั้นขนาดมีดินมันยังไม่รอดเลย <laughs> ก็เลยอัปเดตให้ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาการเป็นปกติครับ นะครับประมาณนี้ แล้วก็มาดูต้น นี้ ที่มันมีความยืดความสูงยาวอย่างนี้นะครับเป็นเพราะว่ามันมีร่มครับเนี่ย มันมีร่มมะม่วงนะครับนี่คือ อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าต้นทุเรียนนะครับเราปลูกไว้ใกล้ๆต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่ที่คุมบังเขาบังแสงบังลม นะครับ มันก็จะยืดในลักษณะอย่างนี้แหละครับยืดยาวเลย แล้วใบมันก็จะห่างๆนะครับใบมันก็จะบางๆนิดนึงนะครับแต่ยืดยืดเยอะเลยนะครับปกติเนี่ยแค่เหล็กตัวนี้นะครับที่ผมทำไว้ แต่พอมันยืดก็ยืดเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ยืดเช่นกันนะครับยืดทุกต้นเลยสังเกตเห็นได้เลยนะครับยืดทุกต้นใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยใบอ่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาขอมียอดขอปุ๋ยออกมานะครับเป็นยอดผลิแดงก็เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยแต่ตอนนี้ไม่มีก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับประมาณนี้ มันอยู่ใต้ร่มนะครับ ประมาณนี้ก็คือปลูก เอาไว้ทำการทดลองนะครับทดลองยาทดลองปุ๋ยทดลองฮอร์โมนทดลอง น้ำหมักโน่นนี่นั่นอันนี้ก็แข็ง ใบก็แข็งก็แก่ไปแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเดินได้ดี สองต้นนี้นะครับทำการปลูกด้วยเค้กอ้อยครับเค้กอ้อยนะครับก็ถือว่าโอเคใบชูชันมันก็พยายามที่จะยืดครับยอดก็ออกมาแล้วแต่ยังไม่ให้ปุ๋ยหรอกครับ ยังไม่ให้ปุ๋ยเนื่องจากว่า ดูดินข้างล่างนะครับที่ผมก่อนจะปลูกเนี่ยผมเอาขี้วัวนะครับมาโรย1ถุงปุ๋ยนะครับโรยข้างล่าง นะครับ สับข้างล่างข้างล่างสับ คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณสักเดือนหนึ่งครับหลังจากนั้นก็เอาดิน ที่ ซื้อมา รถละ300 บาทนะครับก็เอามาใส่แล้วก็ปลูกเหมือนกับที่ผมทำ ทุกครั้งนะครับที่ลงคลิปไปก็ประมาณแบบเดียวกันเพียงแต่ว่า โรยด้วย ดินปุ๋ยหมักนะครับที่เป็นเค้กอ้อยนะครับตัวนี้ทำด้วยเค้กอ้อยก็เลยเปรียบเทียบกันมันก็โอเคอยู่นะครับดูลำต้นเขาก็แข็ง ชี้ตรงนะครับยอดเริ่มขอปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ยังไม่ให้เนื่องจากว่าปุ๋ยข้างล่างเนี่ยมันเป็นขี้วัวเยอะอยู่นะครับก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติก็ประมาณนี้นะครับ นั่นคือในสิ่งที่จะอัปเดตให้ เพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับในเรื่องของทุเรียนเข่ง ก็ถือว่ามีใบ ดาบแล้วก็ยอดออกมาใหม่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับผมก็จะปล่อยเขาอยู่อย่างนี้แหละครับจนกว่า รากก็จะเต็มเข่งนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปลงดินนะครับประมาณนั้นแต่มันไม่มีที่ลงแล้วก็จะปลูกไว้ประมาณนี้นะครับ ก็จะไว้ปลูกประมาณนี้ นี่ก็ถือว่าใบก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ครับ นี่ใบแรกๆตัวนี้ก็ เค็มปุ๋ยด้วยนะครับนี่ด้วยการฉีดสาร ฉีดฮอร์ ไม่ใช่ฮอร์โมนยาเพลี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ปล่อยให้เขาทิ้งไปมันก็จะมีใบตัวอื่นๆมาทดแทนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนสมาชิกที่บางทีอาจจะฉีดยา แรงไปนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้จะฉีดทีนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นฤดูฝนแล้วก็เพลี้ยค่อนข้างที่จะ มากพอสมควรนะครับพอมากแล้วนะครับ จำเป็นต้องฉีดบ่อยนะครับฉีดน้อยๆแต่ฉีดบ่อยถ้าผสมเข้มนะครับผสมเข้มใบอ่อนพวกนี้นะครับเนี่ยใบอ่อนนุ่มนิ่มเนี่ยมันก็จะลวกครับ มันก็จะเสียใบไปเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเป็นใบด้านๆแบบนี้นะครับเนี่ยใบด้านๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นใบด้านๆใบด้านๆสักฉีดแล้วสัก 4-5 วันครับลองบีบดูครับมันจะดังก๊อบๆครับ นี่คือมันเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกินหรือไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมนเกินหรือไม่ว่าจะเป็นยากำจัดแมลงมันเกินครับใบมันจะกรอบครับพอใบมันกรอบแล้วบีบเนี่ย มันจะดังกรอบๆเลยนั่นคือเกินนะครับนั่นคือลักษณะของสารเคมีเยอะเกินไปประมาณนั้นนะครับก็ถือว่า ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฮอร์โมนอะไรมากมายเนื่องจากว่ามันมีดินเฉพาะจำกัดนะครับถ้าใส่มากเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่อง ของใบกรอบใบบิดใบงอใบ ไหม้นู่นนี่นั่นนะครับก็เลยปล่อยไปเพราะช่วงนี้ก็ฝนก็ลงถี่พอสมควรหญ้าก็ขึ้นรกไม่มีเวลาทำไม่ทันนะครับก็ อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกนะครับให้เห็นว่าทุเรียนเข่งยังอยู่ในสภาพที่ ถอดยอดถอดใบดีพอสมควรนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นมีความชื้นเยอะนะครับฝนลงเรื่อยๆก็มีความชื้นเยอะ ก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ แคละแกนนะครับประมาณนี้ก็ฝากติดตามนะครับในเรื่องของ ทุเรียนเข่งหรือหลายๆท่านที่ดูแลทุเรียนเข่งอยู่นะครับ ก็ค่อยๆให้นะครับในเรื่องปุ๋ยในเรื่องของ สารเคมีนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เขามีเฉพาะจำกัดนะครับแต่ดีตรงที่ว่าน้ำนะครับฝนตก ทีๆลดน้ำมากๆมันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันสามารถโฟน้ำไหลออกหนีได้สะดวกมันก็ ดีคนละอย่างนะครับประมาณนี้ก็เอามาใส่แดดอย่างนี้แหละครับไม่ต้องไปอยู่ในร่มถ้าอยู่ในร่มเขาก็จะยืดยาวอย่างเดียวนะครับนั้นก็ฝากสมาชิกแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลทุเรียนเข่งไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ